ค่ะ ยังอยู่แถวแถวตลาดนะคุณประเทศคุณผู้ชมคะเพราะว่าจะพาไปดูบรรยากาศในการจับจ่ายก่อนวันสารทจีนค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ตรงกับวันพรุ่งนี้นะคะ อาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม พบว่าปีนี้ชาวไทยเชื้อสายจีนเขาออกมาจับจ่ายซื้อของไหว้กันเหมือนเดิมนะแต่ว่าสิ่งของที่ซื้อค่ะจำนวนลดลง
อืม ครับ
เลือกซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้นทำให้บรรยากาศภาพรวมก็ไม่ได้คึกคักมากนักค่ะ พาไปดูกันนะคะ ที่นี่คือที่ตลาดห้วยขวางค่ะไปดูตั้งแต่ร้านผลไม้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผลไม้ที่ต้องไหว้กันในวันสารทจีน ดูตั้งแต่ราคาปรากฏว่าภาพรวมเนี่ยเฉลี่ยสูงขึ้นนะคะ ประมาณตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ บาท ยกตัวอย่างค่ะ ส้ม ส้มแมนดารินค่ะ ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จากเดิมเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทค่ะ ส่วนกล้วยหอมเนี่ยจากหวีละ เก้าสิบ บาท ก็ขยับเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาทแก้วมังกรจากเมื่อก่อนเนี่ยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ก็ขยับขึ้นมาเป็น หกสิบ บาทค่ะ แต่ผลไม้บางชนิดก็ยังคงราคาเท่าเดิมนะคะ อย่างองุ่นแล้วก็สับปะรดค่ะ สอบถามพูดคุยกับแม่ค้าขายผลไม้ บอกว่าสารทจีนปีนี้บรรยากาศการซื้อขายถือว่าซบเซากว่าปีที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจบวกกับพฤติกรรมการซื้อของผู้คนที่เปลี่ยนไป ถามว่าเปลี่ยนแบบไหน
อืม
คือลูกค้าเนี่ยมาตลาดเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ไหว้สารทจีนกันเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือปริมาณในการซื้อค่ะ ลดน้อยลง พอปรับเปลี่ยนแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย คือเหมือนต้องงัดกลยุทธ์มาใหม่นะคะอย่างแม่ค้าร้านนี้ค่ะบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลย
ครับ
คราวนี้จัดเป็นชุดดีกว่า เอาที่ลูกค้าพอมีกำลังซื้อได้ และตัวเองก็ไม่ขาดทุนค่ะ รวมถึงเพิ่มทางเลือกในการจัดชุดผลไม้มงคล ห้า อย่างมีตั้งแต่ราคา แปดสิบ บาท แล้วก็ชุดผลไม้มงคล เก้า อย่าง ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปรากฏว่าพอมารวมชุดขายแบบนี้ ขายดีค่ะ ขายดีกว่าแยกขายเป็นกิโล ฟังเสียงเพิ่มเติมของแม่ค้าผลไม้ตลาดห้วยขวางกันค่ะ
เงียบมาก เพราะอาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ปีนี้มันตรงกับเสาร์อาทิตย์ วันนี้เป็นวันจ่าย แต่ไม่จำเป็นที่ต้องมาซื้อของในวันนี้ เพื่อว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาได้ซื้อของไปเนี่ย แล้วมันก็จะคือจะได้ เอ่อของส่วนใหม่ว่างั้นเถอะ ไม่ต้องมารอเป็ดไก่เหมือนกัน ดอกมงดอกไม้เหมือนกันหมด
แล้วลูกค้ามีการลดคอร์สไหมคุณพี่แบบจากเดิมเคยซื้อห้าเหลือสาม
ใช่ มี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 เยอะ มีเยอะมาก จากแต่ก่อนที่เคยซื้อแบบว่าอย่างละโลสองโลไป กลายเป็นว่าอาจจะซื้อเป็นรวมเป็นผลไม้เก้าอย่างห้าอย่างเป็นอย่างนั้นแทน
ฟังเสียงแม่ค้ากันแล้ว คราวนี้มาฟังเสียงลูกค้ากันบ้างนะคะ
คนซื้อเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
เออตรงกันหรือเปล่า ปรากฏว่าตรงกันเลยค่ะ อย่างลูกค้ารายนี้นะคะ บอกว่าปกติก็จะซื้อผลไม้เนี่ยเก้าอย่างบ้างก็มี ห้าอย่างบ้างก็มี แต่ว่าปีนี้ขอเหลือแค่ สาม อย่างพอ เพื่อจะแบ่งเงินเนี่ยไปซื้อของอย่างอื่นไหว้แทน ฟังเสียงกันค่ะ
จากเดิมก็จะเป็นห้าชนิด ก็จะเหลือประมาณสามชนิด
แล้วสามชนิดที่เราเลือกไว้ยังมีมีอะไรบ้าง
อ่า มีส้ม มีแก้วมังกร มีกล้วยจ้ะ
แล้วทำไมเราถึงเลือกสามชนิดนี้เอาไว้คะจากห้าชนิดที่เราตัดไป
อ๋อ คืออย่างว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะ เราก็เลยต้องลดปริมาณลง อ่า เราจะไปเปลี่ยนเอาอย่างอื่นแทนประมาณเนี้ย
เนี่ยยังคงไหว้เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบตามสถานการณ์ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ปริมาณก็ลดลงด้วยนะอืม
นอกจากห้วยขวางกรุงเทพมหานคร พาไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ ท้องที่นี้คือในเขตเทศบาลตำบลหนองช้างจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็จะมีประชาชนมาจับจ่ายซื้อของไหว้ ทั้งหมูเป็ดไก่แล้วก็ผลไม้ ขนมเข่งขนมเทียน รวมถึงกระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อจะเตรียมสำหรับไหว้เจ้านะคะแต่แม้ว่ากรุงเทพกับที่ต่างจังหวัดลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเลือกซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้น บางบ้านก็ลดปริมาณลงนะคะแต่ยังคงไหว้ตามประเพณีเหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะว่าวันสารทจีนค่ะ ถือว่าเป็นประเพณีที่ลูกหลานจะแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษซึ่งล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ถือเป็นการสืบทอดการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยค่ะ